สวัสดีค่ะ มื้อนี้สาวโคราชเฮ็ดหยังกิน มาเบิ่งเด้อพ่อแม่พี่น้อง ยำปลากระป๋องค่ะ กับ ซี่โครงหมูเหลือสาวโคราชใส่กระเทียมพริกไทยทอด ผู้ใดกินเป็นนะคะยำปลากระป๋องอาหารง่ายๆผู้ใดกินโดนแล้วนึกอยากค่ะ กับสาวโคราชกินข้าวกล้องด้วยค่ะ โอเคค่ะ สวัสดีค่ะมื้อนี้สามีออกพามา สามีกลับมาจากขี่มอเตอร์ไซค์ออกมาข้างนอกกัน ขี้คร้านเฮ็ดแนวกินให้นางบอกให้นางมากินข้างนอกมากินร้านพิซซ่ากัน Vad du vill spisa du?
Mat.
Mat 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 Ja, rapid. อยู่บ่ไกลจากบ้านสาวโคราชหรอกค่ะ ย่างมาแค่ประมาณ2 นาทีอันนั้นก็เป็นตึกนั่นก็เป็นตึก พวกพิซซ่ากันเป็นคีบับ ตึกสีเหลืองๆนะคะตึกสาวโคราช มีป้ายแดงๆนั่นแหละของที่สาวโคราชอยู่
Nu lördag.
กำลังย่างกลับบ้านกันแล้วค่ะ ทุ่มครึ่ง ดื่ม คนละสอง ในเมืองค่ะว่าเป็นวันศุกร์เสาร์คนก็หลายค่ะ กลับมาจากเที่ยวสาวโคราชนอนได้ตื่นหนึ่งก็นี่ก็จะ3 ทุ่มกว่า สาวโคราชเฮ็ดหยังบ่ติสาวโคราชจะทำปาท่องโก๋ทอดมื้ออื่นเช้ากินกับนมข้นค่ะ ก็เป็นอันว่าตอนแรกสาวโคราชว่าจะบ่ลงคลิปดอกค่ะ ก็เลยถ่ายเล็กๆน้อยๆเอาภาพรวม เอามาลงคลิปให้เบิ่งค่ะ ว่ามื้อนี้เฮ็ดหยังที่จริง สามีจะชวนขี่มอเตอร์ไซค์สาวโคราชขี้คร้านก็เลยออกไปไว้ไปซื้อ ไปเบิ่งเสื้อผงเสื้อผ้าแต่สรุปไปแล้วบ่ได้เสื้อผ้าดอกค่ะ เข้าร้านซื้อแนวกินคือเก่าก็กลับมาก็มายำปลากระป๋องนั่นแหละค่ะกินนึกอยากกินยำปลากระป๋อง ผู้ใดเคยกินบ่ค่ะยำปลากระป๋องง่ายๆบ้านเราน่ะค่ะน่ะ ก็เลยมายำปลากระป๋องกินนั่นล่ะค่ะ พอสามีกลับมาจากขี่มอไซค์ ประมาณ6 โมงแลงนางหิว ก็เลยชวนไปกินพิซซ่าข้างล่าง ก็เลยไปกินพิซซ่ากัน แล้วก็เข้าไปกิน ได้นั่งกินดื่มเบียร์พร้อม ก็ไปดื่มเบียร์ในผับอีกผับหนึ่ง คนละดื่มแล้วกลับมาบ้านนั่นแหละค่ะ นั่นล่ะสาวโคราชก็ได้เก็บภาพเล็กๆน้อยๆมาผสมกันให้ พอไม่อยากลงคลิป ก็สาวโคราชว่าก็นอนได้ตื่นหนึ่งรดน้ำผักก็นอน ตื่นมา3 ทุ่มเออมื้อนึกอยากกินปาท่องโก๋เพราะว่าสาวโคราชไปซื้อผักสาวโคราชซื้อนมข้นมาพร้อม ก็เลยหมักแป้งเฮ็ดปาท่องโก๋ไว้กินตอนเช้า นั่นล่ะค่ะ สาวโคราชก็มาฝาก รายงานประจำมื้อนี้ว่าเฮ็ดหยังแหน่ให้เบิ่งเนาะค่ะก็สาวโคราชก็บ่รู้ว่าจะลงคลิปแบบใดลงคลิปอิหยังก็เข้ามา เบิ่งแล้วก็เป็นกำลังใจให้สาวโคราชได้เด้อค่ะ ก็ขอบคุณทุกผู้ทุกคนขอบคุณทุกน้ำใจ ก็สาวโคราชก็จักจะคุยเรื่องหยัง ก็เรื่องเดิมๆเนาะค่ะ ก็ขอบคุณค่ะ